สวัสดีค่ะ ยอดสะเดาตรงนี้เยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เก็บไปกินนิดนึง สะเดาก็มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ต้นเป็นยังไง สวัสดีค่ะ โอ้ยเพื่อนๆมาดูสะเดาค่ะ กินได้แล้ว โอ้ยตายแล้วจะกินผักยังไงทันนี่ นี่เอาไปหน่อยนึง นี่ค่ะ เอาไปลวก อยากถ่ายตรงนี้มันย้อนแสงนี่เยอะเลยค่ะกำลังแตกเต็มเลย นี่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 แตก นู่นข้างในนู่นอีก กำลังแตกเลยจ้า นี่นี่ยอดอย่างนี้เดี๋ยวไปลวกจิ้มน้ำพริก กินน้อยเป็นยาถ่ายกินมากเป็นยาระบาย นี่ค่ะ เยอะเก็บไม่ถูกเลยจ้า สะเดาจ้า มันมืดหน่อยนะคะ แสงไม่ค่อยมีเลยตอนนี้แดดหุบแล้ว เยอะเก็บไม่ถูกเลยจ้ากำลังแตกเลย นี่ค่ะ ตรงนี้เยอะมากเลยเลยนู้นนะคะ ตรงนู้นไกลๆนู้นน่ะต้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราจะให้ดูใกล้ๆนี้แล้วกัน นี่ไง นี่ค่ะสะเดา สะเดาฝรั่ง ขมเหมือนกันค่ะ กินแล้ว กินสดก็ได้ ลวกก็ดี เราเก็บไปหน่อยนึง เพราะว่าจะ เนี่ยจ้า เนี่ย นี่จ้า กินกับน้ำพริกปลาได้อร่อย เยอะอยู่จ้า น่ะ แถวนี้เยอะอยู่ เยอะๆเลยค่ะ เนี่ย นี่ก็ใช่จ้า เดี๋ยวเราไป ดูตรงนี้เลยค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้มีหลายต้นอยู่ แต่ว่าต้นเตี้ยๆนะคะ นี่ โอ้ยแดดออกแล้ว แดดออกแล้วรีบเก็บแสง นี่ค่ะ นี่ก็ใช่จ้า นู้นไกลๆเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้าสะเดากำลังแตกเลย ค่ะมาชมผักกูดที่กินไม่ได้นะ ป่าสวีเดนเขาสมบูรณ์จริงๆค่ะ อันนี้มันจะมีขนเยอะที่ศึกษาจากช่องของแม่ขวัญในต่างแดนนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆชมเยอะจริงๆค่ะ เราก็ได้ความรู้จากช่องแม่ขวัญนะ ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆ แล้วก็เพิ่งมาทำ YouTube อันนี้ต้องขอบคุณเขาจริงๆ แม่ขวัญอธิบายละเอียดถามอะไรแกก็ตอบ ดูเพื่อน อู้ผักกูดกินไม่ได้ งามงาม ป่าเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะ เยอะมากเลย ดูค่ะ ดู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 อู้ผักกูดค่ะ สวยงามค่ะ โอ้กำลังขึ้นแล้ว อู้น่าเป็นดงเลยค่ะ เนี่ยจ้ะ อู้นี่ค่ะ อู้นี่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 งามงามด้วยนี่ แตกใบเยอะเลย นี่จ้า ต้นสะเดากำลังแตกเลยจ้า สวีเดนก็จะออกช้าหน่อยเพราะอยู่ด้านบนนะคะ นู่นข้างในหนูๆเพื่อนๆ วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจ ไหมคะสะเดาเต็มเลยข้างในกำลังแตกเลยจ้ะ เดี๋ยวเก็บสักหน่อยดิ ก็มีชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะคะ เก็บไปกินนิดหน่อยค่ะ กินมากก็จะเป็นยาระบาย นี่จ้า กินน้อยๆ เป็นยาถ่าย เอาไปแค่นี้เลยจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ Thanks for watching. Bye bye.